ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่ตำนานสิ่งที่ไม่ได้มีเพียงชื่อเท่านั้น แต่มันคือตำนานนี่คือ Porsche เก้าร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก และสิ่งที่คุณกำลังมองอยู่นี้ ไม่ใช่แค่วิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่ง แต่มันคือคำประกาศถึงความแม่นยำ วิศวกรรม และสมรรถนะเหนือกาลเวลาหากคุณคิดว่าคุณรู้จัก เก้าร้อยสิบเอ็ด อยู่แล้ว ลองคิดใหม่ดูเพราะคันนี้ได้เขียนนิยามใหม่ของความทันสมัย พร้อมกับรักษาหลักฐาน อันเป็นเอกลักษณ์ของมันไว้ เมื่อมองแวบแรกมันดูคุ้นเคยรูปทรงหลังคาที่ลาดเอียง และส่วนท้ายรถทั้งหมดนี้ล้วนเป็น เก้าร้อยสิบเอ็ด อย่างไม่ต้องสงสัย แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นั้นมีความประณีต และประณีตยิ่งขึ้นพอร์ชได้ปรับปรุงหลักอากาศพลศาสตร์ ปรับปรุงระบบไฟส่องสว่าง และเสริมความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ให้กับตัวถังกันชนหน้ามีช่องรับอากาศแบบ Active ที่สามารถเปิด ปิดได้ตามต้องการขณะที่ด้านหลังมี diffuser ที่ออกแบบใหม่ เพื่อนำอากาศไหลเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคยมันไม่ได้ฉูดฉาด แต่มันคือความงามที่ใช้งานได้จริงนั่นคือวิถีของปอร์เช่ ภายใต้ฝาครอบเครื่องยนต์ด้านหลังคือจิตวิญญาณของความดุดันเครื่องยนต์ หก สูบ non-turbocharged ยังคงอยู่แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อการตอบสนองคันเร่งที่เฉียบคมขึ้นแรงบิดที่เพิ่มขึ้นในรอบต่ำ และประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยคุณจะได้กำลังตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ไม่ใช่แค่ตัวเลขเท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับว่ารถจะถ่ายทอดพละกำลังนั้นออกมาได้อย่างไรนุ่มนวลทรงพลัง และควบคุม ได้เสมอระบบเกียร์คลัตช์คู่ แปด สปีด ให้ความเร็วปานสายฟ้าแลบแต่ยังคงความประณีตในโหมดแมนนวลการเปลี่ยนเกียร์จะเป็นแบบ กลไกที่ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจในโหมดเกียร์อัตโนมัติ ราบรื่น คาดการณ์การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ พลวัตของตัวถังคือสิ่งที่ เก้าร้อยสิบเอ็ด ยังคงแสดงให้เห็นว่า มันอยู่ในระดับที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อนสี่ล้อก็ไม่สำคัญพวงมาลัยที่เฉียบคม พร้อมสัมผัสที่ตอบสนองผ่านพวงมาลัย ซึ่งรถสปอร์ตสมัยใหม่หลายรุ่นทำไม่ได้มันสื่อสารกับคุณตลอดเวลาระบบช่วงล่างแบบปรับได้ระบบบังคับเลี้ยวเพลาหลัง และระบบ torque vectoring ล้วนทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อให้คุณรู้สึกมั่นใจไม่ว่าคุณจะขับบนเส้นทางภูเขาหรือเข้าโค้งบนสนามแข่ง เก้าร้อยสิบเอ็ด ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกหนักใจแต่กลับเชื้อเชิญให้คุณ ก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารสะท้อนถึงทิศทางดิจิทัลใหม่ของปอร์เช่ พร้อมยกย่องมรดกแห่งอนาล็อกภายในปี สองพันยี่สิบหก ผสานรวมชุดมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเข้ากับรูปแบบ ห้า วงแหวนสุดคลาสสิกคุณยังคงได้มาตรวัดรอบเครื่องยนต์กลางแม้จะเป็นดิจิทัลในปัจจุบันแต่ยังคงวางอยู่ด้านหน้า และตรงกลาง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ควรอยู่พวงมาลัยมีขนาดที่ลงตัวและมีน้ำหนักที่พอเหมาะพอดีวัสดุทั้งหมด เป็นวัสดุพรีเมียม ทั้งหนังอลูมิเนียม และอัลคันทาราเย็บ และจัดวางอย่างพิถีพิถัน เพื่อรูปลักษณ์ที่สะอาดตาและเน้นสมรรถนะหน้าจอสัมผัสตรงกลางมีขนาดไอ ยอขึ้นให้ความละเอียดที่ดีขึ้น และการตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เป็นมาตรฐานแต่ความสุขที่แท้จริงคือการควบคุมส่วนใหญ่ที่คุณต้องการขณะขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่การตั้งค่าช่วงล่างวาล์วไอเสียยังคงทำงานผ่านปุ่ม หรือสวิตช์ต่างๆ พอร์ชรู้ว่าคนขับต้องมาก่อน ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือต่างๆ ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ไม่ได้รบกวนการขับขี่มากนัก มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชน